เอ,อ้ยหนึ่งซับหนึ่งไล่หนึ่งแท้เพื่อเป็นกำลังใจยูจน,นี้ก็คือซีแยตพี่น้องเรียวพัวกับไปสนาคามไปเชียงคานเรียวสายกับไปมังแมตลอยสามกิโลไปซื้อเวียงจันลอยเศร้าสี่กิโลเมตรพี่น้องอ่ะสังเกตสีไปซื้อมา สนาข้ามนี่ก็ไปเสียงข้ามเนาะเมืองสนาข้ามแต่กี่ซื่อว่าเมืองสนะทรงข้ามนีน่มาเปลี่ยนเป็นเมืองสนาข้ามนี้ในปีท่านกโลยสี่สิบห้าเนี่แหละโอยุบก่อนนี่ชื่อว่าเมืองสนะทรงข้ามเนาะเนื่นงองจากว่าเป็นเมืองที่ว่ายกไข่พ้นเนาะไปต่อสู่เซึงทงรงข้ามระหว่างเล่ากับเวียดนามเนาะคุณทองวาทรงข้ามขี่สาม ของพระเจ้าไซยะจกกักรพรรดิแผ่นแผววเ้ลก็เรียวซ้ายไปเมืองแม,นม่นะเมืองแมนน่นี่จะมีสิ่งหนึ่งที่ว้ามัสัจจันร์ลายนั่นก็คือถ้ำทใหญ่ที่สุดในโลกพี่นนองใหญ่ก็ถ้ำเส้นดงของเวียดน,นามเอาไว้มีโอกาสบาสจิกสิไปในกามาแล้วพี่้องไในกามาแล้ว นี่ก็จะเป็นทาเครื่อบานคกไพรพี่นอ้องคือรถโดยสารสัวข้าวขึ้นไปน้อยหนึ่งก็จะเป็นปากชมจากนี้ไปสนามบินจังหวัดเลยประมาณเก่าสิบหาโลคือกันเนาะเพื่อมาหอดอีกครึ่งหนึ่งแลยพี่นอ้องมันจะมีเครื่อขามฝากเนาะแล้วก็จะมีแพสามารถเอารถขามได้สบายเลยที่บ้านนี่ค้นขามลาอยู่ โบราณปะเนี่คาเครื่อนี่ผู้หนึ่งหาสิบบาทพี่น้องสี่คนขึ้นเมื่อนาะกต่สองคนกับผู้หนึ่งนละยลอยนะครับง่ายๆคือสองรอยบาทแลนแลนสลับกันบอกไทยกับลาวนะแลนสลับกันแลนสลับกันเนาะอ่ะขอบใจเลยเด่ยอยๆนะเดี๋ยวสิไปทำคาเครื่อขามกันนี่คือจุดดานแดนบริษาททั่วไปด,กกด่านสากล โอ้ oh, ห้องน้ำกะมีห้องน้ำคนพิการพี่น้องสมที่ว่าเป็นดาน่านสาโกนนะห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำูุหยิงรถเก๋งรถยังไหนขั้นเถอะเลยยังบระัานโฮวประานหฮเถ บันบอมีข้อมูลแทนเนาะส่วนลายนะม,มีแต่รถอันสิบนี่เนาะคัน 1, หนึ่งคันหารถอันนี้ก็บโมเกินคันหาหล่อเนาะในน่ารถอีโก้แบบนี้นะโมเกินคันหาหล่อเนาะประมาณนั้น <ä h? S 2> ะนะประมาณนั้นเนะะานนนะขใใจจ <c ười> ข่จ uh, าดว่าดานนีซิซมีความพร้อมพี่น้องดานนีิซมีความพร้อมประมาณถ่ายปีนี้เนาะนี่คำตอบปัจจุบันนี้ยังบ่ทันมีข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเทือก เฟิร์แลนด์รถ10ล้อยังสิเนาะขันหนึ่งขันหาเนาะส่วนรถเก๋งรถกระบะนี่ยังบอกใหมีข้อมูลเธอเนาะเพราะว่าคอสปอร์ตยังสแต็มบ่อใดเนาะรออีกน้อยหนึ่งพี่น้องอันนี้เป็นรถเพิ่นเห็ดให้รถแก่แห่แก่ทไส้ที่ว่าไปโซงแห่โซงทรายฟังนห็นเนาะเที่ยวเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะเจ้าโล้วมม่ยามบ้าน อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะโอ้บอสจึกดีใจขนาดเลยเนาะได้พาพ่อพาแม่มาดานที่กําลังจะเปิดพี่น้องคาดว่าจะเปิดประมาณถ่ายเดือนเนาะบอสจิกเขาใจพิดมาตลอดเพราะว่าเห็นเพิ่นแจ้งการว่าอ่าเปิดอย่างเป็นทางการนาอปรากฏว่าระบบทางซองฝากฟังนี่ยังบ่ทันพร้อมเนาะคาดว่าสิเปิดถ่ายปีนี้เนาะรอฟังข่าวดีน้ากกนพี่น้องเนาะคับพี่น้องบินมาทางอ่าจังหวัดเลยนี่บอสจึกไปหับจากจังหวัดเลยมาเที่ยวเนาะสบายเลยพี่น้องเนาะ ไปเขาเดินทางต่ตพี่น้องไปบอลาไปน้ำไอบบไอจะพาล็อกเที่ยวชมลงพระบานเที่ยวเมืองมันโรถชมวัดวารา ไอ้ยังคอยคนงานมาเที่ยวลวงพระปางจะมาทางรถหรือจะมาทางเอือนจะบิน้ามเื่อนั่งเครื่องบินสปาอินดีต้อนรำบริการด้วยใจเที่ยวด้วยกันไหมใจเธอสนใจบอกไปลงพระปางกันไปลงพระปางไป สรงจำกับเวลาที่มีลมหายใจในยามเช้าสูดกลิ่นหอมองามเดินข้างอายสบายใจใจเธอสงบแสงแดดเย็นเย็นให้เบาเพลินเพลน,นจบ มาเที่ยวลง่ระปตางไง่ายง่ายไม่ต้องรีฟังเสียงน้ำตกยินไหล่เบาเบาลมเตียงกาแฟแล้วหอมหวานสบายดีเย็นยำหน้าฝนพาชมถนนฟอร์มีทุกเวลานาที่ประสบการณ์ดี อ,อ่าภายหลังเดินทางพี่น้องตั้งแต่สิบโมงเสาร์แหละเนาะมาแวะอ่าคือพี่น้องเห็นแหละมาแวะฮ่าบ่าวพุ่มนำเนาะมาแวะน้องชายก่อนเนาะมาแวะหาบ่าวพุ่มนำแล้วก็มาแวะอ่าเอเอแดนบัดวังครับมาเบิกสถานที่ที่แบบมันจะเปิดใหม่ครับเนาะตอนนี้ก็มาฮอตกันอ่าลุงใหญ่เนาะมาเบิ่กมามไหมนี่พันธ์สีสีเฮ็ดยังกิน อ้พนกะเห็ดหลาบป่าสู้กินพี่น้องเอ้ยจีนันจีปลาบึกแล้วก็แก้มหลอกขาภาษาพี่น้องมาเยี่ยมมายามกันนี่แหละขอขอบุญขอบคุณได้หลายที่ตอนครับขับสู่สำหรับที่นี่กะสิกินเขาก่อนเดินทางผู้ชมลีกนี้ข้ามูลไว้ในเมืองใหญ่แล้วเดินทางไปสัมผัส กับธรรมศาสตร์ความสวยสดงดงามความบุดมสมบูรณ์ระจญภัยไปนึกนิกงดน,นที่ลึกลับกับไกทักษิงหับห้องว่าท่านจะบอผิดหวังบอกว่าจะเป็นการท่องเที่ยวภายในประเทศเล่าและประเทศเวียดนาม้อมพาท่านสัมผัสวิถีชีวิต และร้อมุุดมสมบูรณ์ของประเทศเล่าที่ยังลอกข่อ,อทานใมมาสัมผัสขอขอบคุณที่ทานหับส้มคลิปวิดีโอและติดตามแต่ตนจนจบขอความสุขสบีจงเกิดแก่มิรายการบา่าวสจิตทั้งหลายสำหรับมื้อนี้ขอกาวคำว่าสบายดีพบกันคลิปต่อไปสักจึกชาแนล ลาแล้วพี่น้องเอ๋ยพบกันคลิปต่อไปหนึ่งสับหนึ่งไล่หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจ